รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้มีบริการเสียงบรรยายภาพ และคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์หรือกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวี
ตอนมนุษย์เดลิเวอรี่
มีของมาส่งครับ
แม่มีของมาจ้า
ค่ะค่ะเข้าซอยหนึ่งนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสองครั้งตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอบ้านค่ะ จ้ะพ่อ
ของแม่มาส่งจ้า
ขอบคุณค่ะเจ้านี้ส่งเร็วดีสั่งเมื่อวานได้วันนี้เลยค่ะใช่ค่ะถึงไหนแล้วคะ
สงสัยมีคนมาส่งของเดี๋ยวพ่อไปรับให้นะ
คุณพ่อคะ ช่วงนี้หนูเห็นคนมาส่งของเยอะจังเลยค่ะ มาทุกวันด้วย บ้านน้องก็มี บ้านนี้ก็มี ยิ่งบ้านเราบ่อยมากๆเลยค่ะ
ช่วงนี้ทุกคนต้องเก็บตัวอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนร้านค้าต่างๆก็ต้องปรับตัวโดยการขายของออนไลน์เพราะไม่มีคนไปซื้อที่ร้านเพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นคนส่งของเยอะขึ้นพ่อว่าก็ดีนะคนขายของก็มีรายได้คนส่งของก็มีงานทำและคนซื้อของก็ไม่ต้องออกไปเสี่ยงโรคโควิด สิบเก้า ข้างนอกอีกด้วย
อ๋อ ซื้อของออนไลน์ คือซื้อของในเน็ตที่แม่กดกดกดโทรศัพท์สั่งซื้อใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูก
คุณแม่ เปิดกล่องนะคะ หนูอยากดูว่าคืออะไร
ได้จ้าเปิดด้วยกันเลยนะ
น่ารักอ่ะ หนูชอบ
สั่งออนไลน์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแม่ก็เลยซื้อมาเผื่อมะลิด้วยคุ้มมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ คุ้มมากๆเลย คุณแม่คะ เปิดกล่องนี้ค่ะคุณแม่ เปิดกล่องนี้
เดี๋ยวนะคะมะลิแม่ขอดูข้อความก่อนว้ายโปรโมชั่นสามวันสุดท้าย ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อเอามือออก
ใจเย็นๆแม่ไม่ต้องรีบร้อน
เขาบอกว่าสามวันสุดท้ายที่จะลดราคาเดี๋ยวเวลาหมดอดซื้อนะ
แม่เช็คหรือยังว่าของนี้เขาโพสต์เมื่อไหร่
ยังอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะโพสต์เมื่อเดือนที่แล้วอ้าวอย่างนี้ก็หมดเวลาแล้วนะสิเอ๊ะแต่ยังมีคนสั่งซื้อได้อยู่เลยนะ
ก็นั่นไงพ่อถึงบอกไงว่าให้ใจเย็นๆบางทีเขาก็เขียนโฆษณาให้คนรีบซื้อแล้วแม่ก็รีบซื้อไปหลายอย่างแล้วด้วยเนี่ยของบางอย่างยังไม่ได้เอาออกมาจากกล่องมาใช้เลยนะแม่นะ
คุณแม่คะ กล่องล่าสุดที่มาส่ง แม่สั่งของให้หมาน้อยเหรอคะ
เปล่าลูกแม่สั่งซื้อให้มะลิเป็นสระน้ำอันใหม่
แต่ว่าคุณแม่คะ นี่ใช่ของหนูเหรอคะ
ฮะ
ฮะ
ทำไมมันแค่นี้ล่ะ
ตอนซื้อแม่ได้อ่านรายละเอียดหรือเปล่าว่ามันขนาดเท่าไหร่
ก็ดูรูปไงพ่อ
แล้วแม่ได้อ่านรีวิวคนที่เคยซื้ออ่านรายละเอียดสินค้าว่าทำจากอะไรขนาดเท่าไหร่ผลิตที่ไหนมีหน้าร้านหรือเปล่ามีที่อยู่ติดต่อได้ไหมและลองเปรียบเทียบของชนิดเดียวกันกับหลายๆร้านเพื่อหาที่ดีที่สุดสำหรับเราหรือยังคุณแม่ได้ทำหรือเปล่าจ๊ะ
อืมก็แค่ดูมันถูกดีอะพ่อ
ของถูกแต่ซื้อมาหลายอย่างซื้อแล้วไม่ได้ใช้เอามารวมๆกันมันก็แพงอยู่นะแม่พ่อไม่ว่าเลยเรื่องซื้อของออนไลน์เนี่ยเพราะแม่ก็ขายของออนไลน์แต่อยากจะให้แม่ใจเย็นๆอ่านข้อมูลเยอะๆอย่ารีบซื้อรีบจ่ายเป็นคุณแม่โอนไวนะจ๊ะ
โอเคค่ะเดือนนี้พอแล้วเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ
จ้า
จ้า
ยุคนี้คนส่วนใหญ่ซื้อของออนไลน์เราจะเห็นคนส่งของเยอะขึ้นแต่ก่อนจะซื้อก่อนจะโอนเงินอ่านรายละเอียดศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ